คือนี่เป็นข้าราชการตำรวจตัวอย่างนะลูกชายก็สอบเข้าโรงเรียนตำรวจปีที่1ได้ปีนี้ นะอยู่ที่เป็นไงบ้าง หมอว่าเป็นไงครับ นะแล้วถามท่านอาการตลอดผมก็กราบเรียนท่านครับครับ นะกระเช้านะครับ มาเยี่ยมนะครับของท่านผบ.ครับครับ ครับนะครับแล้วก็นะครับที่เงินเยี่ยมของท่านผบ.นะครับ แล้วก็นี่เป็นเงินของกองทุนสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีข้าราชการปฏิบัติหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ของผมนะขออนุญาตเยี่ยมพี่นะฮะที่เคยไปหา
กะโหลกแตก
เหรอ
ร้าว
โอ้ อยู่นี่ขึ้นแล้วลงลงให้ขึ้นบอกโอ้มันยังเบรกไม่อยู่ทางขึ้น รถอะรถ เดี๋ยว
ดี
นะเยอะแยะกระเช้าของท่านผบ.นะครับ ก็อยากทราบว่า
มือไม่ต้อง
นะท่านอยู่ด้วยกัน
อย่าบอกขออะไรอื่นเลยดู
ครับครับครับคือท่านผบ.เป็นห่วงนะ